ชนขวดชนขวด
อื
ไหนกล้องน้องตินไหนกล้องน้องติน
มองกล้องด้วย
กินน้ำแข็งกัน กินน้ำแข็งกัน
กินน้ำแข็งกันนะ
มากินน้ำแข็งกัน
โอเคเอาหนึ่งสองสาม
ไหน ไหนของพี่ตินไหนของพี่ติน
ของพี่ติน
โอเค
ของพี่ติน
เอาป้าเป็ดก็กินน้ำ
ของพี่ตินกินน้ำ
กัน
ไป
เอาฝาไปไหนแล้วล่ะ
กองหน้ากองหน้า
โอเคอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
นี่อัดอยู่ปะ
ชนกันชนกัน
บันทึกอยู่ไหมคะเนี่ย
บันทึกอยู่บันทึกอยู่
โอเค
เอาเอาชนแก้วกันชนขวดกันชนขวดก่อน
ชนขวด
ปังกินน้ำกินน้ำกินน้ำเยี่ยม
เยี่ยม
โอ้ยปรี๊ดเลยปรี๊ดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งแรงแข็งแรงกินน้ำแข็งแรงเยี่ยม
เยี่ยม
สวัสดีค่ะพบกับเป็ดบางไทรหัวใจพอเพียงนะคะ วันนี้เป็ดก็จะมีสาระนะคะดีๆ มาบอกเล่าทุกคนนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง และบุคคลในครอบครัวของทุกคนนะคะ วันนี้เป็ดก็จะมาบอกในเรื่องของน้ำนะคะ น้ำก็คือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด แต่เราไม่ค่อยให้ความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาอากาศร้อนๆนะคะ ทุกคนจะให้ความสำคัญกับเครื่องดื่มที่มีความเย็นอย่างเช่น ชาเขียว ชาเย็น โอเลี้ยง หรือไม่ก็จะเป็นน้ำอัดลมนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ทานไปเยอะๆในระยะเวลานานสะสมในร่างกายก็จะก่อให้เกิดโรคนะคะ ง่ายๆก็คือโรคเบาหวานความดันไขมันนะคะ ซึ่งพอเราทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะสะสมในร่างกายนะคะ แต่น้ำที่เป็ดจะแนะนำทุกคนทานก็คือน้ำธรรมดาน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดดูยังไงก็คือน้ำที่มีความใสนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีตะกอนนะคะ ที่สำคัญไม่มีรสชาติด้วยนี่คือน้ำที่สะอาดน้ำที่บริสุทธิ์นะคะ เป็ดก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทานน้ำเยอะๆน้ำสะอาดเยอะๆนะคะ เพราะน้ำเนี่ยมีประโยชน์นะคะ น้ำนี่ถือว่าเป็นยาในการดูแลซ่อมแซมร่างกายได้เลยนะคะ ในร่างกายของคนเราเนี่ยมีน้ำอยู่นะคะ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองนะคะ แล้วก็พวกน้ำย่อยแม้กระทั่งน้ำที่อยู่ตามข้อต่อนะคะ ช่วยในการหล่อลื่นซึ่งอยู่ในร่างกายของคนเรา เมื่อเราใช้ร่างกายไปนานๆเยอะๆ มันก็เกิดการสึกหรอนะคะ และที่สำคัญที่สุดอวัยวะที่ทำงานระบบน้ำก็คือไตและกระเพาะปัสสาวะนะคะ ถ้าเกิดเรามีน้ำในร่างกายน้อยเกินไปนะคะ จะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนัก เวลาเราปัสสาวะออกมาฉี่ของเราก็จะมีสีขุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทานน้ำเข้าไปเยอะๆ โดยเฉพาะคนที่ป่วยแล้วก็รับประทานยานะคะ คุณหมอจะสั่งว่าทานน้ำตามเยอะๆ ทานน้ำตามเยอะๆ เพราะจะได้น้ำเนี่ยไปช่วยขับยานะคะ ยาที่ร่างกายดูดซึมไปรักษาโรคไม่หมดนะคะ เขาก็จะช่วยขับออกมานะคะ แล้วน้ำที่ว่าเราทานเข้าไปนะคะ เวลาที่คุณทานยาเนี่ยจะมีคุณหมอหรือว่านักวิชาการหรือว่ากรมวิชาการนะคะ กรมอนามัยก็จะบอกว่าทานน้ำคนหนึ่งไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน หรือ สอง ลิตรนะคะ ทำไมเราต้องทานเยอะขนาดนั้น เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการเผาผลาญนะคะ ในส่วนของน้ำเนี่ยออกจากร่างกายเยอะนะคะ น้ำนี่ก็ยังไปช่วยในเรื่องของการ ลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะเพราะว่า จะไปช่วยในเรื่องของการเผาผลาญแคลอรี่ที่เราทำงานออกไปนะคะ ก็จะบอกว่าทานน้ำก่อนทานข้าวเนี่ยหนึ่งแก้วแล้วหลังทานข้าวก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วไม่มากกว่านี้นะคะเพราะทานน้ำเยอะหลังทานอาหารเนี่ยค่ะหลังทานข้าวเนี่ยน้ำก็จะไปเจือจางน้ำย่อยนะคะที่สำหรับใช้ย่อยอาหารนะคะน้ำก็จะมีประโยชน์นะคะอย่างน้อย เขาจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ขาดน้ำแล้วผิวพรรณของเรานี่ก็จะชุ่มชื่นนะคะร่างกายไม่ขาดน้ำแต่คนที่ร่างกายขาดน้ำผิวก็จะแห้งบางครั้งก็จะตกสะเก็ดแต่ถ้าเราทานน้ำเข้าไปเยอะๆน้ำก็ถือว่าไปช่วยได้นะคะแล้วน้ำนี่ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยถ่ายง่ายเพราะน้ำเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารนะคะย่อยอาหารให้ย่อยอาหารได้ดีแล้วนะเวลาขับถ่ายปัสสาวะนะคะหรืออุจจาระอุจจาระเนี่ยน้ำก็จะมีส่วนช่วยเขาถ่ายง่ายยิ่งขึ้นเห็นไหมคะน้ำมีประโยชน์มากมายนะคะเพราะฉะนั้นเป็ดก็เลยอยากทุกคนเนี่ยทานน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์กันเยอะๆโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะเราทานน้ำที่เป็นน้ำอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องทั่วไปนะคะพยายามลดการทานน้ำเย็นหรือน้ำที่มีส่วนผสมของน้ำแข็งนะคะเพราะน้ำที่มีส่วนผสมของน้ำแข็งเมื่อเราทานเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะให้ร่างกายเนี่ยทำงานหนักเพราะว่าเขาต้องปรับอุณหภูมินะคะให้ร่างกายเนี่ยรับกับความเย็นที่เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่ในอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องทั่วไปเนี่ยเป็นน้ำที่ดีที่มีประโยชน์กับร่างกายและที่สำคัญก็คือช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะช่วงหน้าร้อนนี้มาทานน้ำกันเยอะๆนะคะนะคะทุกคนทานน้ำแล้วจะได้ร่างกายแข็งแรงสำหรับวันนี้เป็ดก็มาบอกเล่าสาระดีๆเรื่องการดื่มน้ำนะคะถ้าเกิดคลิปหน้ามีอะไรที่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายหรือว่าการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะถ้าเกิดสนใจยังไงก็ติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะได้มีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะวันนี้เป็ดบางไทรหัวใจพอเพียงลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ